ดีครับ ตอนเช้าเช้าหกโมงกว่าๆขณะนี้กำลังเดินทางกลับอำนาจเจริญนะครับผม มาร่วมบุญครับ มาร่วมบุญสมโภชน้ำเพิ่นนะครับเมื่อคืน คลิปน่าจะลงตามไปที่หลังครับ <coughs> ชมบรรยากาศครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับศรีอุทัยทัวร์เหมือนเดิมนะครับผม <coughs> วันนี้มาปีนี้มาสองขั้นนะครับ ปีหกห้ามาสองขั้นบรรยากาศโอ้ <coughs> โซเฟอร์เจ้าเก่าครับผม <coughs> ชมบรรยากาศมันคือรถเบิดแล้วครับทายบ่ท่าน ตอนนี้อยู่วัดอาจารย์นรสิงห์นะครับ วัดจอมมณีนะครับผม อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม มาแต่มื้อวานฮอดมื้อวานนี่ครับตอนช่วงเช้า วันนี้สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม <coughs> มาชมรถสวยๆครับคันนี้งามอยู่ครับผมอ่อนตอนครับผมวันนี้อีกบ่กี่อึดใจกับวินาทีก็ออกแล้วครับ รถทัวร์ไปก่อนมั้งไปก่อนก็ดีครับผมพูดมากก่อนเหรอชมบรรยากาศ หมอกลงครับช่วงเช้าเอารถทัวร์จะออกแล้ว เราก็จะขึ้นรถแล้วนะครับผมเรามารถตู้นะครับ วันปีนี้มารถตู้ครับ ไม่ได้ขึ้นรถทัวร์เพิ่นสิแวะเที่ยวสองหม่องนี่แหละครับจักบ่ฮู้ว่าสิได้ไปนำเพิ่นบ่เบิ่งโซเฟอร์ครับ <coughs> บ้านบ้านขมิ้นนะครับบ้านหนองหลัก <laughs> รถตู้เที่ยวนำเที่ยวครับผมคันนี้ลักไส้เติมแยกมันลักไส้มันขมิ้นนะครับบ้านมันอยู่เราจะเดินทางแล้วนะครับผมจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับ รอดูว่าเราจะได้ไปเที่ยวสองสถานที่นำเพิ่นบ่